รับรู้ข้อมูลข่าวสาร ความเคลื่อนไหววงการพระเครื่องก่อนใคร กับหนังสือพระสุวรรณภูมิ และพบกับอาจารยบูชา พระเกจิอาจารย์ชื่อดัง ที่จะทำให้คุณได้รู้ลึกเรื่องราวแห่งพลังศรัทธา และลุ้นรับวัตถุมงคลล้ำค่าทุกเดือน พบกันทุกต้นเดือนที่แผงหนังสือชั้นนำและที่ร้าน 7-Eleven ทุกสาขา หนังสือพระสุวรรณภูมิ ความจริงข้อมูลข่าวสาร ด้วยความเที่ยงตรงยุติธรรม
ผู้ที่มีปัญหาผมร่วงผมบางผมน้อยลามิร่าหยุดผมร่วงเร่งผมยาวโทร 0834484798
พิพิธภัณฑ์เทพศรียันตรา รับออกแบบงานปั้น งานหล่อประติมากรรมไทยสากลทุกชนิด งานพระพุทธรูป เทวรูป รูปเหมือน พระเกจิฝังผมห่มผ้าจริง พระผล พระกิ่ง เหรียญโลหะ และอื่น ๆ รับทำพิมพ์บล็อก ปั๊มเหรียญ ปั๊มผง สนใจติดต่อ 02-804-1974 หรือ 085-122-9921 085-113-3323 และ 084 899 2275
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพพบกับรายการสัมผัสที่ 6 รายการที่ไม่มีวิทยาศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้อง ครับท่านผู้ชมสามารถสื่อสารกับเราตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ในขณะนี้นะครับ ก็สื่อสารกันเข้ามาอยากทราบอะไรอยากรู้อะไร อยากจะแนะนำอะไรหรือสงสัยอะไร ก็สื่อสารกันเข้ามาได้ครับ ครับท่านผู้ชมวันนี้ก็ยังคงอยู่ที่วัดห้วยตะไคร้ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ วันนี้เราจะไปดูนรกกันนะครับ นรกที่วัดห้วยแม่ตะไคร้นะฮะโดยคุณธนงทองตุ้ยจะพาไปดูว่านรกที่นั่นเป็นอย่างไรนะครับ เชิญรับชมครับ
ครับท่านผู้ชมอีกแห่งหนึ่งอีกที่หนึ่งซึ่งเป็นแดนนรกที่ทุกคนหรือประชาชนทุกคนอยากจะรู้อยากจะสัมผัสว่าการทำดีจะไปไหนการทำชั่วจะไปไหนวันนี้เราจะมาถามหลวงพ่อท่านดูว่าการปฏิบัติตัวและเป็นกุศโลบายในการสั่งสอนพุทธศาสนิกชนเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างครับ
คำแพงคะเวสโก อยู่อุดรธานีปกติก็อยู่อุดรธานีแต่มาช่วยงานท่าน ที่ท่านพระอาจารย์ พระเบญกาเทียนใจสุภัทโท ก็รู้จักนับถือกันเป็นครูบาอาจารย์นับถือกัน ก็อาตมาจะได้ พา ไปเที่ยวแดน นรก ว่ามีกี่ขุม อะไรมั่งทำผิด ศีลธรรมจะได้รับโทษยังไง ก็ให้ญาติโยม ได้พิจารณา การศีลธรรม ประจำมันจะได้มีความสุข จะได้ มีความสำนึก ในเขาเรียกว่าใน ศีลธรรมความดีงาม ขอเจริญพร
ครับในข้อปฏิบัติของศีลมีข้อใดบ้างและทำสิทธิผินข้อ1 2 3 4 5จะลงนรกไปและรับโทษอย่างไรเดี๋ยวเราให้พระอาจารย์พาไปชมด้านล่างเลยครับ ไปครับเชิญครับ ครับท่านผู้ชมนี่คือศีลข้อที่5เขาเรียกว่าศีลกาเม ห้ามผิดลูกผิดเมียผู้อื่นร้ายแรงมากครับ ถ้าผู้ใดปฏิบัติและ ละเมิดหรือล่วงกระทำศีลนี้ก็จะได้เห็นดังภาพนี้ฮะโหดร้ายมากครับทารุณมากครับ
คือ ผิดลูกผิดเมีย ถ้าตายไปก็ต้องตกนรกขุมนี้ เขาเรียกว่าขุม ที่ต้องรับกรรมจนกว่า จะใช้กรรม จุดนี้หมดไป จนกว่าจะหมดเวร ถึงจะได้ไปเกิดไปอะไรอีกทีหนึ่งเป็นกรรมนะ
ครับหลวงพ่อผมอยากจะถามว่าศีลข้อที่5เนี่ยที่ทำแล้วปฏิบัติแล้วมาปีนคือเรียกว่าปีนต้นงิ้วเนี่ยมันร้ายแรงที่สุดไหมครับ
จะเป็น ถือว่าร้ายแรงนะ มันร้ายแรงนะผิดลูกผิดเมียนะมันร้ายแรงที่สุดนะ
คือโทษที่ได้รับเนี่ยในบรรดาศีลทุกข้อนี่คือศีลนี้จะเป็นได้รับร้ายแรงที่สุดนะครับ
ร้ายแรงที่สุด
ครับ
นี่คือเขาเรียกว่าเป็นกรรมหนัก เป็นกรรมหนัก
กรรมหนักนะครับ
กรรมหนักนะเพราะว่า อันนี้คือที่โยมเห็นอยู่นี่คือ ท่านนายทวารหรือ ก็จะโยมพิบาลนั่นแหละกำลัง
ค
คอย
อยทิ่มแทงคือไล่ให้ปีนขึ้นไป
เทิมแทง มันจะมีหมามีสุนัขมันจะมีถ้ามีกาก็มีกา ข้อที่5นะ ใครชอบดื่มเมาน้ำเมานี้ หรือว่าน้ำ เขาเรียกว่าน้ำ เปลี่ยนนิสัยนะถ้าพูดอย่างหนึ่ง หรือน้ำ ที่เขาเรียกว่าน้ำนรก
น้ำนรกครับ
น้ำนรกพูดง่ายๆคือน้ำนรก ถ้าในอยู่จุดนี้ ก็ถ้าตายไป
ครับผม
ก็จะเห็นดังที่อยู่ในภาพนี้ว่าจะต้องได้รับผลกรรมตรงนี้ จนกว่า จะสิ้น กรรมของตัวเอง
อายุไข
อายุขัยตัวเอง ก็ตรงนี้คืออะไรหม้อนรก เอาน้ำเขาเรียกว่าน้ำเดือดมานี่กำลัง
อ๋อ กำลังเดือดใช่ไหมครับ มากอกปาก
กรอกปากให้เห็น
ในกรณีที่ว่าสุรานเมรัยเนี่ยครับ คนที่ดื่ม ถ้าเขาไม่ได้ปฏิบัติชั่วเนี่ย มันก็ยัง ถูกผิดศีลไหมฮะ
หมายถึงว่าก็ยังไม่ดื่มใช่ไหม
คือดื่มแล้วแต่การปฏิบัติของเขาดื่มนี่คือดื่มเป็นกระแสและดื่มคือไม่ได้ ทำร้ายหรือทำอะไรใครคือควบคุมตัวเองอยู่อ่ะ
ก็ถ้าอย่างนั้นก็ถึงว่ายังไม่ผิดเต็มที่เท่าไหร่นะ ก็ ถึงหนึ่งยังไม่ถึงว่าเจตนาแต่ว่าถ้ากินประจำ
อ๋อเขาเรียกว่ากินเป็นอาชีพ
เป็นอาชีพเป็น อาชีพ24อย่างนั้นนะ
เรียกว่า ตีหัวหมาด่าแม่แจ็ค
ใช่
คือชอบไปรังควานชอบหาเรื่องชาวบ้าน
ใช่
ทำให้ชาวบ้านเดือดร้อน
ถูกต้อง
อันนี้คือบาปอย่างมหันต์
อย่างมหันต์ในข้อที่สุรามี
ที่ท่านผู้ชมเห็นกระทะเดือดปุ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 ดเนี่ย เอามาไว้กรอกปากผู้ที่ละเมิดศีลข้อที่5สุราเมรัย ไม่ใช่ว่ากินมาเป็นระยะระยะนะครับกินไม่ว่าปฏิบัติชั่วหรือปฏิบัติดีถือว่าผิดศีลข้อนี้ได้รับผลแตกต่างกันแต่ถ้าคุณ ดื่มและปฏิบัติชั่วยิ่งได้รับผลอย่างมหันต์เลยครับกรอกน้ำเดือดปุดๆลงในปาก อย่างลงไปถึงหน้าท้องฮะทรมานมากครับ
เดี๋ยวนี้มาผมที่ ศีลในข้อที่ ปานาห้ามฆ่าสัตว์นี่แหละโยม ว่าใครทำเกี่ยวกับการฆ่าสัตว์ จะได้รับ ผลกรรมยังไง ในกลุ่มนี้
ครับ
ฆ่าสัตว์อะไรต่างๆจะได้รับ ถ้าฆ่าสมมติว่า ฆ่างัวฆ่าควายอย่างนี้
ฆ่าหัว ครับ
หัวก็จะกลายเป็นควาย
อ๋อควายนะครับ
อันนั้นเป็นผลกรรมของแต่ละ ดวงวิญญาณแต่ละบุคคล ที่ทำมา
ฆ่าไก่ครับ
ก็เป็นไก่
เป็นไก่อ๋อแต่ละคนถ้าฆ่าสัตว์อะไรนี่ก็จะ
เป็นไก่
คือตัวเป็นมนุษย์หัวก็จะเป็นสัตว์นั้นๆมันทรมานยังไงครับ
ใช่ใช่ นั่น การทรมานก็ได้รับผลกรรมก็เป็นกลับนะถึงจะกลับเป็นกลับคำว่ากลับนี่ก็
กรรม
หลายหลายร้อยปี
คือฆ่าและฆ่าด้วยจำเป็นต้องเป็นอาหารเนี่ยมันต่างยังไงเรื่องบาปบุญคุณโทษเหรอครับ
ก็ ที่ฆ่าเป็นอาชีพใช่ไหม
ครับ
ก็ถือว่า เบียดเบียนชีวิต
เบียดเบียนชีวิต
แต่ว่า มันเป็นของโลกนะ
ของโลก
ของโลกที่จะต้องบางครั้งก็จำเป็นแต่ว่าไม่ใช่ว่าไม่ดี ก็มันเป็นหน้าที่ แต่ละคนแต่ละบุคคล
อ๋อ
อาจจะหลีกไม่ได้แต่ว่าถ้าโดยเจตนานี่ โดยไม่มีความเมตตาฆ่าไปเนี่ยก็จะได้ผลกรรม
คือชัดเจน
ถึง ชัดเจน
อ๋อ
100% 100% ก็อยู่ข้างหลังก็ยกตัวอย่างอยู่ข้างหลัง
ครับผม นี่ครับ
น่าจะเป็นหมูนะ
ฆ่าหมู
หมูก็ว่าหอยก็ว่าไปแต่ละคนเราแต่ละคน
อ๋อ
ที่ไม่ใช่ว่าทำมาเรื่อยๆ นาน หลายครั้งหมายถึงว่าหลายปีอย่างนี้ คือไม่เลิกไม่อะไร
แสดงว่า คนที่ ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเนี่ยการประกอบสัมมาอาชีพแต่ละคนเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยผลกระทำเนี่ยมันได้รับชัดเจน ทำเพื่อ คือการทำบุญทำกุศลมั่ง
อยู่ใช่ถูกต้องอยู่ความเจตนาอย่างที่พูดมาอย่างที่เราพูดมา
คือเรา ได้ฆ่าเขาแล้ว
ฆ่าก็จริงฆ่าเขาแล้วก็ถ้าทำบุญกุศลให้ก็ อาจจะเบาบางไปหน่อยนะ
ก็คือกรรมมันที่ผมว่ากรรมคือการกระทำ
กรรมตรงนี้
คือคุณก็ได้กระทำไปแล้ว คุณได้รับแน่นอนจะมากจะน้อยได้รับแน่นอนคือความเจตมันอยู่ที่เจตนาใช่ไหมหลวงพ่อ
ได้รับแน่นอน เจริญพร เจตอยู่ความเจตนา
ครับ
อันนี้คือกรรมที่เราต้องได้รับ ในแดนนรก แต่แดนนรกทั้งหมดก็มี18ขุมนะจาก8ขุม
อ๋อครับ อยู่ที่การกระทำ
อยู่กับกระทำของตัวเอง
แต่ว่า โดยลักษณะและการโกหกเนี่ยส่วนมากจะอยู่แต่กับมนุษย์โลกนะ
เจริญพร
จะมากจะน้อยผมสังเกตดูแล้วจะมีการโกหก
เจริญ
บางครั้งการโกหกเพื่อเอาชีวิตรอดนี่ก็มี
ใช่เจริญพร
เพราะเอาให้ตัวเองอยู่รอดก็มี
ขอเจริญพร
แต่ว่าในการอยู่รอดในทางโลกมนุษย์มันก็โอเคได้แต่การอยู่รอดในทาง อีกโลกหนึ่งคือโลกนรกนี่มันอยู่รอดไม่ได้ ต้องรับผลรับกรรม
เจริญพร เจริญพร
ครับผม
ก็ที่นี่ ขอเจริญพรคุณโยมอันนี้อาตมาได้พามา ที่ท่าน จ่ายมพิบาล ผู้เป็นใหญ่ ในแดนนรก
ครับ
ผู้พิพากษา ว่าผิด รับผิดแต่ละคนแต่ละดวงวิญญาณ จะได้มาพิพากษาก่อน อีกทีหนึ่งแต่ละขุม
ครับผม
อีกทีหนึ่งคือที่เห็นนี่กำลังดวงวิญญาณกำลังมาอยู่หน้าท่าน
มารายงานตัว
มารายงานตัวไม่มาไม่ได้ดังที่ท่านเห็นอยู่นี้
ครับ ทุกดวงวิญญาณ
คือมีหน้าที่ จะโกหกไม่ได้
จดบันทึก
จดบันทึก จะโกหกไม่ได้
ว่าคุณทำผิดอะไรมามั่งทำไมถึงต้องตาย
ต้องตาย ทำบุญอะไรมั่งทำอะไรมั่ง
แล้วก็ทางท่าน
ให้
ท้าวก็จะพิพากษาทีว่าคุณจะต้องไปรับกรรม
ท่านเท้า อาจารย์พรก็รับคำไปตามที่ตาม ตัวเองถือกำหนดมาที่เจ้าของที่ตัวเองทำไว้ เพราะจะลบไม่ได้เพราะจะอยู่ในบันทึก ท่านจะได้พิพากษานี้เขาเรียกว่าจุดนี้ จุดนี้เขาเรียกว่าจุด ก็เหมือนโลกมนุษย์เราถ้าโลกมนุษย์เราก็เป็นศาลใช่ไหม ไปจากตัวนี้แล้วก็ จะไปเกิดหรือ จะไปรับกรรมอีกกลุ่มไหน เขาต้องผ่านจากจุดนี้ก่อน
จุดนี้คือด่านหน้า
คือตายมาก็เอามาหาท่านก่อน นั่นเขาเรียกอย่างนั้นแหละโยมเจริญพร
ครับท่านผู้ชมตรงจุดนี้เป็นจุดที่เมื่อทุกคนเสียชีวิต ใครทำบุญทำกรรมทำบาปอะไรก็จะต้องมารายงานตัวต่อท่านท้าวยมบาล และจะมีการพิพากษา ว่าแต่ละคน ผิดร้ายผิดแรงการพฤกร้ายประพฤกชั่วก็จะไปตกนรก แต่ละภูมิต่างกันครับ
ครับผ่านไปนะครับเรื่องของนรก คนเราสมัยนี้ก็ห่างเหินเกี่ยวกับศีลธรรมกันไปเยอะนะครับฉะนั้นจะไม่ค่อยรู้จักนรกจะจำนรกไม่ค่อยได้ ดังนั้นก็ดูกันไว้นะครับท่านผู้ชมว่าใครทำอะไรแล้วจะได้ไปไหนนะครับไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับ ตายไป ไปจริงๆนะครับนรกถ้าทำไม่ดี ครับต่อไปเราจะนำพาท่านผู้ชมไปยังประเทศจีนนะครับมณฑลหูหนานนะครับเมืองฉางชา ไปเที่ยววัดแห่งหนึ่งนะครับวัดแห่งนี้มีชื่อว่าวัดไท่ฟง สวยงามอลังการและศักดิ์สิทธิ์มาก ใครมีโอกาสได้ไปเมืองนี้ฉางชานี้ต้องไปวัดนี้ครับวัดไท่ฟง ไปขอพรนะครับที่นั่นจะมีเทพเจ้าทุกอย่างทุกพระองค์อยู่ที่นั่นครบถ้วนบริบูรณ์ไปขอพรและกลับมารับรองได้ผลนะครับเชิญรับชมครับ
你问我爱你有多深，我爱你有几分？我我的情也真，我的爱
ตอนนี้เราอยู่ที่ถนนไคฟูนะคะ
也真，月亮。
เป็นอีกหนึ่ง สถานที่ที่สำคัญของเมืองฉางชา วัดนี้ชื่อวัด ไคฟงฉือ จริงๆเราจะเรียกว่าวัดไคฟงอะนะคะ วัดไคฟง เป็นวัดที่มีความสำคัญกับฉางชา แล้วก็ เป็นวัดใหญ่วัดเดียว ที่มีอยู่ในเมืองนี้ นะคะ แล้วก็ จะมีความสำคัญต่างๆมากมายเดี๋ยวมันจะอยู่ในนี้เดี๋ยว
我的
ไปอ่านประวัติกัน
心，轻轻的一个吻，已经打动我的心，深深的一段情，叫我思念到如今。
วัดไคฟู ตรงด้านหน้าทางเข้านี่ก็จะมีเจ้าแม่กวนอิมวัดนี้เนี่ยเป็นวัดที่มีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่มากมายนะคะ ประวัติของวัดก็คือ แต่เดิมเนี่ยวัดเนี้ยมีประวัติมากว่าพันปี หม่ายินที่เป็นคน แยกมณฑลหูหนานออกมาเนี่ย เขามีสวนของเขาอยู่แถวๆเนี้ยในบริเวณนี้เป็นพระราชวังของเขา พอตกมาถึงรุ่นลูกของเขาก็ มีความเลื่อมใสในศาสนา เขาก็เลยเหมือนถวายพื้นที่ตรงเนี้ยเขาใช้คำว่า เอาให้พื้นที่ตรงเนี้ยเป็นพื้นที่ของการสร้างวัด จนมาถึงปัจจุบัน นั้นนะคะ ก็ วัดนี้เนี่ยก็เป็นวัดที่เป็นเหมือนโรงเรียนของ นักบวชนะคะ เป็นคอลเลจเลยมีพระอยู่มากมาย แล้วก็เป็นพระจาก นิกายเซนด้วย ตรงนี้ก็จะเป็น สระแล้วก็เป็น พระพุทธรูปเป็นประติมากรรมของ เจ้าแม่กวนอิมนะคะ เป็นรูปปั้นเจ้าแม่กวนอิมอยู่ในสระนี้ คนส่วนใหญ่ที่มาเที่ยวที่นี่เนี่ย ก็จะโยนเหรียญนะคะ เพื่อเป็นการ เสริมโชคลาภให้กับตัวเองนะคะ อาจจะเป็นการเสี่ยงทาย ก็ แล้วก็พอโยนเสร็จก็ เป็นการทำการขอพรนะคะไหว้ขอพร เพื่อให้บันดาลโดนบันดาลสิ่งที่ตัวเองได้ขอไว้เนี่ยให้เกิดขึ้นเป็นจริงดังใจหวัง
你问我爱你有多深，我爱你有几分？我的情也真，我的爱也真，月亮代表我的心。
你问我爱你有多深，我爱你有几分？我的情不移，我的爱不变，月亮代表我的心。轻轻的一个吻，已经打动我的心，深深的一段情，叫我思
ศาลาหลักของวัด
念到。
ไคฟง ก็คือ เป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปนะคะมีความสูงประมาณ20 เมตร แล้วก็ พระพุทธรูปเนี่ยชื่อพระพุทธรูปพระสักยมุนีนะคะ แล้วก็ด้านหลังขององค์พระเนี่ย ก็คือจะมีเป็นเหมือน ตราของพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร ซึ่งจะมีทั้งหมด 1,000 มือและ 1,000 ตานะคะ ด้านข้างทั้งสองข้างเนี่ยก็คือมี พระมัญจุศรีแล้วก็พระสมันทภัทรา แล้วก็จะมีเป็นเหมือนพระบริวารทั้งหมด 18 รูปนะคะอยู่ด้านข้างตรงฝาผนังค่ะ ก็เป็นวัดที่มีความคล้ายคลึงกับ วัดที่อยู่ในพม่านะคะพระสักยมุนีเป็นพระที่มีชื่อเสียงมากในประเทศพม่าแล้วก็ประดิษฐานอยู่ที่นี่ก็มีอีกองค์หนึ่งชื่อพระสักยมุนีเหมือนกัน
深深的一段情，叫我思念到如今。你问我爱你有多深，我爱你有几分？你去想一想，你去看一看，月亮代表我的心。你去想一想，你去看一看，
ก็สำหรับคนที่มาฉางชาก็ต้องมาไหว้พระที่นี่นะคะเพราะว่าวัด
月亮代表我。
ไคฟุงเนี่ยวัดนี้เนี่ย มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมาย จะมาขอพรด้านในเรื่องของบารมีเรื่องโชคลาภความเจริญก้าวหน้าที่วัดนี้มีทุกสิ่งนะคะไม่ว่าจะเป็นพระโพธิสัตว์ กวนอูฮกลกซิ่ว พระศากยมุนีนะคะ มีเจ้าแม่กวนอิมด้วยเพราะฉะนั้นคือถ้าเกิดมาวัดนี้เนี่ย ถ้ามาไหว้มาขอพรเนี่ยก็ได้ครบทุกเรื่องค่ะ
几分？
你去想一想，你去看一看，月亮代表我的心。你去想一想，你去看一看，月亮代表我的心。
ครับก็ช่วงสุดท้ายนะครับโชคดีนาทีทองนะครับวันนี้ก็ ยังแจกกันไม่หมดนะครับเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับ อย่างแรกก็เหรียญหลวงปู่ทวด รุ่น12ราศีทำมาแค่500องค์เท่านั้นนะครับ500องค์มาอย่างรายการของเราก็50องค์แล้วนะครับ ก็หมดแล้วหมดเลยไม่มี ไปหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วนะครับ เหรียญหลวงปู่ทวด12ราศี องค์ใหญ่นะครับพอดีมือเลยนะครับ และชิ้นต่อไปก็คือ หลวงปู่ทวดรุ่นใบโพ อันนี้ทำจากเนื้อว่าน นะครับ ท่านผู้สนใจนะครับก็ติดต่อขอรับได้ฟรีโดยการส่ง SMS มาที่เบอร์ 0906548750 นะฮะส่ง SMS มานี่นะฮะระบุชื่อนามสกุลที่อยู่ให้ชัดเจนนะครับและทางเราก็จะจัดส่งปลุกเสกโดยนะครับวัดแม่ตะไคร้จังหวัดเชียงใหม่ สำหรับท้ายนี้ก็ต้องลำลากันไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสัปดาห์นี้ขอให้ท่านโชคดีมีเงินใช้สวัสดีครับ